สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ พระเอกหนุ่มชื่อดังบอยปกรณ์สุดทนถึงขั้นฟ้องหนุ่มกรรชัย อยากไปออกโหนกระแสให้รู้แล้วรู้รอด หลังถูกทักผิดคนอีกแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มมาดเกรียน อย่างบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ที่มักจะถูกทักผิดเป็นชื่อโดมปกรณ์ลำเสมอ ล่าสุดบอยปกรณ์ได้โพสต์ข้อความเล่าถึงเหตุการณ์ที่ถูกเรียกชื่อผิดอีกครั้ง โดยมีเนื้อหาใจความว่า เมื่อคืนครับ จะซื้อเตียงให้แม่ครับ เลยทักไอจีร้านไปครับ ถามเวลาเปิดร้านครับ ร้านบอกครับมาเลยครับ วันนี้ครับขับรถไปครับ พี่เจ้าของร้านครับ น่ารักมากครับ มายืนรอต้อนรับครับ โบกมือให้ครับ หน้าตายิ้มแย้มครับ ผมเปิดกระจกครับ ยิ้มตอบครับ พี่เขาก็ยิ้มแย้มครับ ผมถามครับ จอดรถตรงนี้เหรอครับ พี่เขายิ้มแย้มครับ พี่เขาเอ่ยปากครับ มาแล้วเหรอครับ พี่โดม จากนั้นบอยปกรณ์ก็บอกเขียนแคปชั่นที่แท็กตรงไปถึง จากนั้นบอยปกรณ์ก็ได้เขียนแคปชั่นที่ขอแท็กตรงไปถึงหนุ่มกรรชัย ทันทีว่าอยากไปออกโหนกระแสเลยครับ แอดไซน์กรรชัย แฮชแท็กบอยปกรณ์ไม่มีอยู่จริง ซึ่งพอหนุ่มกรรชัยได้เห็นก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับ ยินดีครับ นัดวันได้เลยไหมครับ เดี๋ยวไปแจ้งเจ้าของร้านให้ครับ แอดไซน์บอยปกรณ์ แหมพี่หนุ่มกรรชัยก็ตามทันทุกมุกจริงๆเลยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ